ปืนกระบอกแรกควรเลือกแบบไหน อึ๊บ เอ้ยยะ สวัสดีค่ะ น้ำอิงค่ะ ทุกคนคะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยน้ำอิงจะมาตอบคำถามแฟนๆ FC นะคะ ที่ถามน้ำอิงมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Inbox ใน Facebook หรือว่า YouTube นะคะว่าพี่น้ำอิง ปืนกระบอกแรกอ่ะควรจะเลือกกระบอกไหนดี หรือยี่ห้อไหนดีนะคะ คลิปนี้น้ำอิงก็เลยเอามาทำเป็นความรู้ในการเลือกปืนกระบอกแรก วันนี้น้ำอิงก็เอาปืนของน้ำอิงที่มีอยู่จำนวนหนึ่งเนี่ยมาวางไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยว่าควรจะเลือกยังไงนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ามันไม่มีกฎตายตัวนะคะว่าปืนกระบอกไหนดีที่สุด มันมีแต่ว่าปืนกระบอกไหนที่เหมาะกับคุณมากที่สุดนะคะ ในเรื่องของการใช้งานและชีวิตประจำวันมากกว่านะคะ สมมุติว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ แนะนำว่าไปที่ร้านก่อนไปเลือกจับดู เอาให้มันถนัดและเหมาะกับมือของเรา เพราะว่ามือผู้หญิงอ่ะจะไม่ใหญ่มากนะคะ จะมือเล็กๆ เพราะฉะนั้นที่น้ำอิงจะแนะนำก็จะเป็นพวกจุด38อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สาเหตุที่แนะนำให้เป็นเจ้าลูกโม่ เพราะว่าเป็นปืนที่ใช้ง่ายไม่ซับซ้อน ชักมาปุ๊บยิงได้เลย สับสับยิงได้เลย ลูกโม่เนี่ยมันมีอยู่หลายขนาดมากค่ะ ที่นิยมเล่นกันในประเทศไทยบ้านเราก็คือขนาดจุด38 และจุด357 อันนี้ 357 ลำกล้องยาว 2 นิ้วนะคะ ถัดมาก็เป็นลูกโม่ 357 เหมือนกัน ตัวนี้ลำกล้องยาวทั้งหมด 4 นิ้วนะคะ ถัดมาก็เป็นลูกโม่ 357 แมกนัมเหมือนกัน ความยาวทั้งหมด 6 นิ้วนะคะ ใครนะคะขอใบอนุญาตนะคะจุด357 ได้ก็ซื้อจุด357 ไปเลย ส่วนใหญ่แล้วที่น้ำอิงพบเจอและประสบมาก็คือขอใบอนุญาต 357 ไม่ได้ นายทะเบียนเขาจะไม่ค่อยอนุญาตจุด357 สักเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้แค่จุด38 ก็ไม่เป็นไร คุณก็เล่นจุด38 ไปก็พอนะคะสำหรับน้ำอิงเนี่ย น้ำอิงมีแต่ขนาดจุด357 ไม่มีจุด38 เลย นะคะ ที่เห็นอยู่ 3 กระบอกนี้เป็น 357 หมดเลยนะคะ แต่สามารถใส่ลูกจุด38 ได้นั่นเอง หรือถ้าไม่เลือกปืนลูกโม่ คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงปืนกึ่งอัตโนมัตินะคะ เรียกกันคุ้นปากคุ้นหูกันว่าแมกกาซีน มีแม็กนั่นเอง เขาถึงเรียกว่าปืนแมกกาซีนนะคะ แมกกาซีนเป็นยังไง ก็คือเป็นกึ่งอัตโนมัติอย่างนี้เลยค่ะ 1 2 3 4 ข้อดีของปืนกึ่งอัตโนมัติ นั่นก็คือจุลูกได้เยอะนะคะ สังเกตดูว่าได้เยอะมาก 13 นัด เนี่ยแม็ก 2 แถว จุลูกได้ 10 กว่านัดสมมติว่ายิงหมดแม็กแล้วใช่ไหมคะเงี้ยเปลี่ยนแม็กได้ไวนะคะแมกกาซีนก็จะมีไกอยู่ 2 แบบด้วยกัน นั่นก็คือแบบ Double Action นะคะกับ Single Action นะคะ Double Action เป็นยังไงมาดูกันนะคะ สมมติว่าเราขึ้นลำแล้วนะคะ ก็สามารถยิงแบบ Double ได้เลยนะคะ สังเกตดูนะคะ น้ำอิงต้องใช้ <laughs> 2 มือนะคะในการกด เนื่องจากว่าไกมันจะหนักหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะมือเดียวได้นะคะ แต่น้ำอิงค่อนข้างหนักและลึกไปหน่อยสำหรับ Double Action แต่ถ้าเป็นปืนแบบ Single Action Single Action แบบนี้นะคะ สังเกตดูดิ นกมันไม่ทำงาน คุณต้องสไลด์ก่อน ขึ้นลำก่อนนะคะ หรือไม่ก็ง้างนกแล้วก็ยิง สำหรับมือใหม่อาจจะใช้งานยากแล้วก็ยุ่งยากไปนิดนึงนะคะ ต้องมาสไลด์อะไรต่างๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะคะ มาลองดูกันที่กระบอกนี้ก่อน บาเลสต้านะคะ เดี๋ยวน้ำอิงยิงให้ดูก่อนนะคะ เสียบแม็กใช่ไหมคะ ขึ้นลำ ปล่อย แล้วก็ยิงได้เลยอันนี้ก็คือปืนแบบกึ่งอัตโนมัติ ขึ้นลำก่อนแล้วก็ยิงนะคะ ในกรณีที่กระสุนเกิดการด้านหรือว่าติดขัดขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องมาทำการแก้ไขนะคะ ให้ยิงนัดถัดไปได้ ก็ลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะทำให้ดู มาเรามาลองกันเลยนะคะ ขึ้นลำอ้าว ปืนติดค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะ ปลดแมกกาซีนออกก่อน อุ๊ย ปลดไม่ออกนะคะทุกคน ถ้าปลดไม่ออกก็ต้องนะคะโอเค นี่นะคะ เอาทิ้งไปก่อนนะคะ โอเค นัดใหม่ค่ะ ขึ้นลำอีก โอเค เรียบร้อยนะคะ เห็นแล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยถ้ามันเกิดแบบนี้มันจะไม่ทันการนะคะไม่เหมือนกับปืนลูกโม่นะคะที่สามารถ สับยิงต่อไปได้เลยซึ่งง่ายกว่ามาดูกันนะคะว่ามันใช้งานง่ายยังไง พก ดึงออกมา ยิงได้เลย หรือในกรณีที่ลูกเกิดการด้านนะคะเราก็สามารถยิงต่อไปได้เลยแบบต่อเนื่องได้เลยนะคะไม่ต้องเอาออกมาดูหรืออะไรใดๆสับต่อไปได้เลยนะคะลองมาดูกันนะคะ โอเคค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่า ลูกมันด้านนะคะ พอลูกด้านปุ๊บ ไม่มีปัญหาค่ะเราก็กดต่อไปได้เลย
ยิงนัดถัดไป
ยิงนัดถัดไปได้เลยโม่มันก็จะหมุนนัดถัดไปให้เราเลยนะคะ ง่ายมากเลยทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าคุณเลือกนะคะปืน กึ่งอัตโนมัติไปแล้วสำหรับปืนกระบอกแรกคุณสามารถไปทำการฝึกซ้อมนะคะฝึกฝนให้คุณคุ้นชินกับปืนของตัวเองในกรณีแบบนี้เกิดการติดขัดหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะสามารถผ่านไปทุกสถานการณ์ได้นะคะง่ายๆนะคะ ส่วนปืนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยก็จะ แบ่งออกเป็นหลายๆขนาดอีกทีหนึ่งประเทศไทยบ้านเราเนี่ยที่นิยม ใช้กันมากนะคะนั่นก็คือขนาด 9 มม.และขนาด .45 หรือที่เรียกว่า 11 มม.นะคะขนาด .45 เนี้ยค่อนข้างที่จะขอใบอนุญาตได้ยากหน่อยนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นอาวุธปืนกระสุนที่ขนาดแรงอานุภาคแรงนะคะเขาก็เลยจะไม่ค่อยอนุญาตให้สักเท่าไหร่ก็จะได้เป็นขนาด 9 มม.กันซะส่วนใหญ่นะคะ และนี่ก็คือขนาดของกระสุน .45 9 มม.นะคะ .45 กับ 9 มม.สังเกตได้นะคะว่า 9 มม.เนี่ยกระสุนเขาจะมาค่อนข้างเล็กนะคะบางๆเล็กๆหน่อยแรงปะทะจะไม่แรงเท่าตัว .45 ตัวนี้แรงปะทะเยอะหยุดยั้งเยอะนะคะดูหัวดูขนาดแต่ข้อเสียของมัน .45 ก็มีเหมือนกันนะคะสังเกตดูนะคะอันนี้คือแมกกาซีนนะคะเนี่ยค่ะ ลูกมันใหญ่ใช่ไหมคะแม็ก ก็จะจุได้น้อยอย่างแม็กนี้จุได้7นัดนะคะแต่ถ้า 9 มม.
9 มม ลูกน้อยนะคะ จุได้เยอะนะคะ อันนี้จุได้ทั้งหมด 13 นัดนะคะ อันนี้คือปืนขนาดไซส์เดียวกันนะคะ อันนี้ 7 นัด ส่วนอันนี้ 13 นัดนะคะ บางคนก็จะบอกว่าไม่เป็นไร ฉันไม่ซีเรียส เดี๋ยวฉันก็ไปซื้อแมกกาซีนแถวคู่มาได้ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าพอแมกกาซีนคู่แถวคู่ ปืนมันก็จะเพิ่มขนาดบ่อแม็กที่ใหญ่ขึ้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ใหญ่ขึ้น สังเกตดูนะคะ ข้อเสียก็จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของน้ำหนักนะคะ ที่เยอะขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ที่พูดมาเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับปืนกระบอกแรก มันไม่มีกฎตายตัวนะคะ ว่าคุณจะต้องใช้ปืนกระบอกไหน อยู่ที่ว่าความเหมาะสมและความชอบส่วนตัวมากกว่านะคะ น้ำอิงจะแนะนำเสมอเลยนะคะว่าให้ไปเลือกดูที่ร้านนะคะ ไปเห็นของจริง ได้ลูบได้คลำได้จับนะคะว่ามันเข้ากับมือของคุณไหมนะคะ ความแม่นยำเนี่ยมันอยู่ที่การฝึกฝนของแต่ละคนค่ะ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ หลายๆ คนที่ดูคลิปนี้อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ว่าน้ำอิงจะมีเทคนิคหรือว่าทริคหรือว่ายิงอะไรอีกนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ